วันเด้นี่ เอาแล้วครับผม นี่ อย่าไปพลิกมันดู ปลามันตัวน้อย มันสิเหลือแต่ก้างนี่บัดนี้ เอาไม่ไหม้นะพี่ เดี๋ยวมื้ออื่นไป มื้ออื่นถ้าเบิ่งในหูลูปเด้อ สิเปลี่ยนชื่อช่องผมว่าบ่าวทัน Channel นะ ผมสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ว่าบ่าวทัน Channel ไปเก็บแต่ดอกแค เก็บ
มึงใส่น้ำมันหมูหน่อยโพด มันต้องน้ำมันหมูหลาย มันจวด เวลาสุกมันสิฟูบ่ล่ะ
แต่น้ำมันหมูเฮ็ดแนวกินแซ่บอีหลีอ้าย ตักขึ้นแล้วครับผม นี่ สุกพอดี บ่าวทัน Channel ครับผม สำหรับผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้บ่าวทัน Channel บ่แม่นบ่าวเฒ่าเด้ บ่าวทันเด้ ลาวสิเฮ็ดแข่งกับบ่าวเฒ่าละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ก่อนส่ำนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ่าวทันนะครับ บ่าวทัน Channel มื้อนี้ทอดปลาอย่างเดียว ไอ้ทันเฮา เชฟประจำทีมงานครับผม เจอกัน เดี๋ยวนี่ครับ นี่ ถ้าปลามันสุกอีกจักหน่อย บ่ใส่แล้วล่ะอ้าย น้ำมันน่ะ พอแล้ว